วันนี้ผมจะมา ลงมอด Minecraft ครับ เข้าไปโหลดมอดนี้ก่อนเลยครับ แล้วก็เข้าไปครับ แล้วก็ดูเรียกดูมอดครับ แล้วอยากคุณอยาก ลงมอดไหนครับ ก็ลงตามใจชอบเลยครับ แต่ผมอยากลงมอด เบนเทนครับ ติดตั้งครับ ต้องต้องมี BlockLauncher ด้วยครับ ให้มี BlockLauncher มันจะเล่น mod ไม่ได้ครับเพราะต้องการ BlockLauncher อยู่แล้วครับ เข้าไปที่ BlockLauncher ครับ ก็รอสักครู่หนึ่งครับ มาแล้วครับ BlockLauncher ตรวจสอบสิครับ ถ้ามันเขียนแบบนี้ แสดงว่า mod เบนเทนอยู่ครับ ดูครับ ลองเล่นดูครับ เข้าเกมเลยครับ มาแล้วครับ สักครู่ครับ มาครับ ไหนดูชื่อสิ X Select ครับ แต่นี้ผมเขาเอามาให้ทำไมครับ แปลงร่างครับ นี่ครับ แปลง วิ่งเร็ว อ้าว BlockLauncher เล่นไม่ได้ครับ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย